ก่อนอื่นวันนี้เป็นวันที่เศร้าใจ วันหนึ่งนะครับรู้สึกหดหู่ใจ ที่ เกิดเหตุการณ์ เมื่อคืนนี้มีน้อง ผมเรียกว่าน้องที่เป็นนักรบ ชายแดนที่ต่อสู้กับอริราชศัตรูของเราคือทางเขมร น้องเขาเป็นพลทหารประจำอยู่ที่ปราสาทตาควายนะครับ สถานการณ์ที่ผ่านมาท่านก็ทราบว่าปราสาทตาควายนี้ตึงเครียดมากนะครับ เป็นวินาทีสุดท้ายที่เราจะต้องบุกเข้าไปยึดปราสาทตาควายคืนมาให้ได้นะครับ ก่อนจะมี ข้อตกลงหยุดยิงในเวลาเที่ยงคืนนะครับ ปรากฏว่า เราก็ ปะทะต่อสู้กับอริราชศัตรูของประเทศไทย บริเวณนั้น จนกระทั่งเหลืออีกประมาณสามสิบเมตรเนื่องจากว่ามันเป็นทุ่นลูกแตกนะครับเป็นทุ่นลูกแตกเยอะมากนะครับ น้องคงเกิดภาวะความเครียดนะครับ แล้ว กระแสข่าวผมยังไม่ได้สอบถามไปทางเจ้าหน้าที่ตำรวจหรือว่าทางฝ่ายทหารออกมาแถลง สาเหตุที่ชัดเจนว่ามันเกิดจากอะไรนะครับแต่ต้องขอแสดงความเสียใจทั้ง ประชาชนที่ได้รับบาดเจ็บ ทั้งสองท่านนะครับซึ่งขณะนี้ก็ปลอดภัยแล้วนะครับ และน้องทหารเนี่ย เขารู้ว่าเขาทำผิดทำพลาดไปนะครับก็ได้จบปัญหาชีวิต ด้วยตัวเขาเอง นะครับ ผมเอง ทราบข่าวก็ไม่สบายใจนะครับกลัวว่า ตำรวจหรือทหาร จะเกิดการไปปะทะกับน้องคนนี้ถ้าโดยส่วนตัวของผมนะครับ กรณีอย่างเงี้ยน้องคนนี้ผมถือว่าน้องเขาเป็นวีรบุรุษนะครับน้องทหารที่เสียชีวิตน้องพลทหารที่เสียชีวิตไปเนี่ย ผมถือว่าเขาเป็นวีรบุรุษ เขาไปเสี่ยงเป็นเสี่ยงตาย เพื่อรักษาอธิปไตยของไทย นะครับและภาวะความเครียดเนี่ยมีเราอยู่แนวหลัง นะครับนอนห้องแอร์กินอยู่สบาย เรายังเกิดภาวะความเครียดเลยครับ และน้องต้องประจำการอยู่แนวชายแดนนะครับ ภาวะความตึงเครียดกับเด็ก อายุยี่สิบห้าน้องเขาเป็นแค่พลทหาร ว่าภาระความตึงเครียดมันมีแน่นอนครับ นะครับมีแน่นอนนะครับ ผมเสียใจที่เกิดเหตุการณ์ อย่างนี้ขึ้นนะครับก็ขอให้ท่าน อโหสิให้น้อง พลทหารคนนี้ด้วยขอให้วิญญาณของน้อง ไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะ นะครับ ถ้าน้องเขาไปเสียชีวิต จากการปะทะกับอริราชศัตรู ครอบครัวน้องจะได้รับการเยียวยา น้องจะได้เลื่อนยศ ขึ้นไปอีกเจ็ดชั้นยศนะครับ อีกเจ็ดชั้นยศ มีบำเหน็จตกทอดให้พ่อให้แม่ นะครับ แต่ว่า ความเครียด ผมไม่คิดว่าน้องเนี่ย ขโมยข้าวหลามยาว เอ็ม สิบหก เอ็ม โฟร์ นะครับ ออกมาผมคิดว่าน้องคงจะออกมา หาซื้ออะไรกินนะครับเพราะน้องเนี่ย ลงจากสมรภูมิตากวายแล้วมาพักในค่ายแล้วนะครับ น่าจะออกมาเพื่อจะซื้อของกินของใช้ ตรงจุดที่เกิดเหตุนะครับจุดที่เกิดเหตุนี่เป็นเป็นร้านค้านะครับ แล้วก็มีชาวบ้านนั่ง สังสรรค์กันนั่งดื่มสุรากันนะ ห้าคน นะครับ อีก สามคนกลับไปแล้วเหลือสองคนนะครับอาจจะมีการพูดกระทบกระทั่งกันนะครับ เราเป็นแนวหลัง เราเป็นแนวหลังนะครับเจอน้องทหาร นะครับต้องให้กำลังใจ ต้องให้กำลังใจนะครับ อย่าไปพูดอะไรที่มันทำให้เสียความรู้สึก กระแสข่าวบางกระแสออกมาว่า คนเจ็บ ประชาชนที่เจ็บราษฎรที่เจ็บสองคนนี้ ไปพูด ในทำนองว่า มึงเป็นทหารเหรอ ไปรบแล้วก็ ทำไม ไปแพ้เขมร ทำให้เสียประสาทตาควาย และยังเสือกซุ่มซ่ามไปเหยียบกับลูกแตกอีกขาขาด ถ้าพูดอย่างนี้มันก็ฟิวขาดครับ เป็นผมก็ฟิวขาดครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะพูดจริงหรือเปล่านะครับเพราะว่า ยังไม่เห็น คำให้การ ของผู้ได้รับบาดเจ็บ แต่ว่าน้องทหารนี่เขาเสียชีวิตแล้ว เขาเสียชีวิตแล้ว เขาไม่มีสิทธิ์ที่จะพูดได้แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็ขอแสดงความเสียใจกับ ราษฎรทั้งสองท่านที่ได้รับบาดเจ็บนะครับ อาจจะมีคำพูดคำจาอะไรที่มันไปกระทบกระเทือนจิตใจอย่างรุนแรง แต่ว่าท่านไม่มีอาวุธอะไรนะครับน้องเขามีอาวุธนะครับ แต่เราลองมาคิดดูนะครับน้องเนี่ยมี เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ คือ เอ็ม สิบหก ข้าวหลามยาวนะครับ ที่สามารถยิงเป็นปืนกลได้พืดกาดได้ น้องเขามีกระสุนไปห้าแม็กแม็กละสามสิบนัด นะครับ ประจำหน้าอกเนี่ยเขาน้องเขาใส่เสื้อเกราะไปด้วยนะครับ สี่แม็กหนึ่ง สอง สาม สี่และประจำตัวปืนอีกนะครับประจำตัวข้าวหลามเนี่ยอีกสามสิบก็เป็นหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับน้องเขาใช้ไปสิบแปดนัดนะครับ จากที่สื่อมวลชนไปสอบถาม ไปสอบถามชาวบ้านนะครับ ที่อยู่บริเวณนั้นบอกว่าได้ยินได้ยินเสียงข้าวหลามดังเป็นสามครั้งนะครับ นะครับ ครั้งที่หนึ่งเนี่ย สองนัดนะครับ สองนัดครั้งที่สองเนี่ย ประมาณสิบกว่านัดนะครับสิบกว่านัดนะครับ จะเป็นการกลาด ลงพื้น ถ้าน้องเขาบ้าระห่ำกลาดใส่ไปเนี่ย เขาก็ ถ้าเขา ควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้เขาคลั่งจริงอย่างที่บางกระแสข่าวออกมาเนี่ย เขาก็ต้องกลาดหมดหนึ่งร้อยห้าสิบนัดแล้วครับ แต่นี่เขาใช้กระสุนไปแค่ประมาณสิบแปดนัด สิบแปดนัดเนี่ยผมว่า ภาวะคนมันเครียดนะครับ ภาวะคนมันเครียดนะครับ คนมันเครียดนะผมก็เห็นใจทั้งสองฝ่ายนะครับไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์ไทยฆ่าไทย ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะครับ ขอแสดงความเสียใจจริงๆนะครับ และราษฎรเนี่ย ก็เหมือนกันนะครับปกติเนี่ยถ้าเกิด เสียชีวิต จากการกระทำของอริราชศัตรูเรา เขาจะได้รับค่าเยียวยาถึงแปดล้านนะครับ แต่กรณีนี้เนี่ยไม่เข้ากรณีที่เกิดจากการกระทำของ เขมร ไอ้นี้ก็เจ็บฟรีครับเจ็บฟรีนะครับ เจ็บฟรีและผู้กระทำความผิดเสียชีวิตเนี่ย กรณีนี้ถือว่าเป็นการกระทำความผิดที่เกิดขึ้นในราชอาณาจักรไทยนะครับ น้องเขาไปก่อเหตุแล้วน้องเขาจบชีวิต น้องกระทำความผิดฐานพยายามฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา มีอาวุธ ปกติเป็นอาวุธของทางราชการแต่เอามาใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บังคับบัญชาก็ถือว่า มีอาวุธที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครองพาอาวุธไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะน้องกระทำความผิด ฐานหนักที่สุดคือฐานพยายามฆ่า นะครับพยายามฆ่าพยายามฆ่าจะโดยไตร่ตรองไว้ก่อนหรือโดยบันดาลโทสะ กรณีนี้เชื่อว่าเป็นบันดาลโทสะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้น คดีอาญาย่อมระงับพนักงานสอบสวนก็จะทำคดีเป็นคดีหนึ่งชันสูตรชันสูตรพลิกศพ น้องทหารที่เสียชีวิต ว่าเสียชีวิตเพราะอะไร นะครับ ถ้าทราบแล้วนะครับว่าเสียชีวิตเพราะ กระทำตัวเองถ้ากระทำตัวเอง มันก็ตรวจสอบ ร่องรอยวิถีกระสุนได้แล้วจะมีเขม่าติดดำเลยครับผมไม่รู้ว่า สภาพบาดแผลของน้องโดนตรงไหนแต่ว่ามันจะมีเขม่าติดดำเลยครับและตรวจที่มือก็จะ ทำ atomic test ก็จะพบเขม่านะครับ จะพบเขม่า คดีอาญาก็ย่อมระงับไป แต่ผู้ได้รับบาดเจ็บมีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องทางแพ่งได้แต่น้องเขาเป็นพลทหาร เขาคงไม่ได้ไปมีฐานะอะไรเราไม่อยากให้เหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นเลยนะครับในสถานการณ์อย่างนี้ มันจุกในอกใช้คำว่ามันจุกในอกจริงๆนะครับมันจุกในอกจริงๆนะครับ ผมเองมาไลฟ์ในช่องดำเนี่ยในสถานการณ์ที่เรายังมีความ ต้องเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาเนี่ยบางครั้งผมอาจจะพูดแล้วมันผิดกฎชุมชนของทางช่องดำเข้าไปเนี่ยผมก็จะพยายามไม่มาไลฟ์ทางช่องดำนะครับจะไปเปิดไลฟ์ทางช่องแดงเอาแทนนะครับเพราะว่า มันจะ เดี๋ยวจะไปปิดกั้นแล้วมันมันจะจะปิดกั้นถาวรไปจะกู้ไม่ได้อีกนะครับเขาคงให้โอกาสผม เราไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นเลยนะครับ โอ้ยขอให้ ดวงวิญญาณของน้องไปสู่ภพภูมิที่ดีเถอะนะครับเกิดชาติหน้าก็ขอให้เกิดมาเป็นทหารเพื่อรับใช้ประเทศชาตินะครับ หัวอกคนเป็นพ่อเป็นแม่ของน้องทหารคนนี้